Hello สวัสดีค่ะ My name is Paris. Right now I live in U K. Welcome to Paris Valentine Channel.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พาริสก็อยู่ที่โรงแรม McDonald The Compleat Angler นะคะ ซึ่งโรงแรมนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ตั้งอยู่ที่ Marlow นะคะ ไม่ไกลจากใจกลางกรุงลอนดอนเท่าไหร่ค่ะทุกคน ที่นี่ปารีสก็เคยมาแล้วนะคะปารีสชอบมาดื่มชาค่ะ แล้ววันนี้ปารีสก็มาที่ Marlow อีกครั้งหนึ่งนะคะ Marlow มีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ดีค่ะ วันนี้ก็มาดื่มชาเป็นเพื่อนปารีสนะคะทุกคนเริ่มรับประทานจากของหนักก่อนค่ะ ล่างขึ้นบนค่ะเพื่อนๆสโคนของที่นี่อร่อยมากๆค่ะทุกคน ปกติเนี่ยปารีสน่ะไม่ได้เป็นแฟนของสโคนเท่าไหร่นะคะ แต่สโคนของที่นี่อร่อยมากจริงๆค่ะบรรยากาศดีเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพาริสจะพาเพื่อนๆข้ามไปโบสถ์ฝั่งโน้นนะคะ เขาบอกว่าที่นี่เป็นเมืองคู่แฝดกับแมรี่เลอรอยอะไรสักอย่างหนึ่งที่ฝรั่งเศสอะค่ะ ไม่แน่ใจออกเสียงยังไงนะ ภาษาฝรั่งเศส
พอดีว่าวันอาทิตย์นี่ หมายถึงว่าวันนี้ค่ะ มันเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นวันที่เขาแบบมี service อยู่ค่ะ แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วย เขาก็บอกเข้าชมฟรี แต่ว่าปารีสไม่มีเวลานะคะ โอ้ graveyard ของฝรั่งเขาแบบสวยนะทุกคน สวยอะปารีสเป็นโรคอะไรไม่รู้ชอบ graveyard นี่ค่ะ เมื่อสักครู่เราได้ไปดื่มชาที่นั่นฝั่งโน้นนะทุกคน ร้านนั้นเลย โอ้บรรยากาศดีมากๆ มีกิจกรรมเยอะมากเลยทุกคนพายลงพายเรือก็มีนะ เนี่ย That's amazing. Oh wow. That's amazing. ตรงนั้นก็มีกิจกรรมเยอะเลยค่ะ เป็นโรงเรียนพายเรือค่ะทุกคน อะไรเหรอ อ๋อ Best Kept Village เหรอ
うん。
คืออะไรอ่ะ
Well, well maintained.
อ๋อ
They have the year.
เนี่ยค่ะ เขามี Best Kept Village
ああ、since which year?
เออพูดมาเลย
こっちに、こっちに年が載ってるから。
นี่ค่ะ เป็นหมู่บ้านที่แบบ ว่า
It was awarded for the best kept village.
award ว่าเป็น Best Kept Village นะคะ ดูสิ ปีตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด มาถึง สองพันสิบห้า เลยนะ
มีคาเฟ่ มีสวนสาธารณะให้มาพักผ่อนหย่อนใจ ที่ Marlow นี่มีกิจกรรมเป็นที่ที่เหมาะแก่การมาพักผ่อนจริงๆค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะปารีสก็อยู่ที่ Marlow ค่ะเพื่อนๆ ก็คือว่าปารีสเนี่ยมาทาน afternoon tea ที่ร้านเดิมที่เคยมานะคะ ก็คือว่า Compleat เอ๊ะ McDonald The Compleat Angler นะคะ แล้วก็ปารีสเคยรีวิวร้านนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆไปหาดู episode อื่นๆได้นะคะ ที่ปารีสเคยทำไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็หลังจากทาน afternoon tea เสร็จแล้วเนี่ยปารีสก็นั่ง search นู่นนี่นั่นเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแถว Marlow เนี่ยกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ทุกคนมีทั้งพายเรือมีทั้งแบบว่าเรือคายักมีทั้ง SUP board อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นที่ที่แบบว่าคนมาพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ปารีสก็ไปเห็นว่าเฮ้ยแถวแถวเนี้ยมันมีบ้านของนักเขียนชื่อดังเลยนะคะเพื่อนๆปารีสคิดว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้จักแฟรงเกนสไตน์นะคะ ก็คือมีบ้านของนักเขียนเรื่องแฟรงเกนสไตน์อยู่นะคะปารีสก็เลยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปดูบ้านของเขานะคะ ก็คือคงไม่ได้เข้าไปในบ้านหรอกไปดูให้ประมาณว่าเอ้ยฉันมาเหยียบแล้วมาเยือนถิ่นแบบว่าที่แบบว่าผู้สร้างผู้กำเนิดแฟรงเกนสไตน์นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวไปด้วยกันเลย
จากจุดร้านอาหารที่ปารีสอยู่นะคะ เดินไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สี่ West Street ใน Marlow นะคะ ก็คือเป็นบ้านที่เราจะไปกันนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบสอง นาทีค่ะ แฟรงเกนสไตน์ก็คือนวนิยายสยองขวัญชื่อดังที่เขียนโดยแมรี่เชลลีย์นักเขียนชาวอังกฤษ จุดกำเนิดของเรื่องนี้ก็มาจากการที่แมรี่เชลลีย์กับคนรักของเธอ เพอร์ซี่ ไปพักผ่อนหย่อนใจที่คฤหาสน์ของลอร์ดไบรอนเพื่อนสนิทที่สวิตเซอร์แลนด์ ลอร์ดไบรอนก็เลยเสนอไอเดียให้มาแต่งเรื่องสยองขวัญแข่งกัน โดยคืนหนึ่งแมรี่ฝันถึงเรื่องราวที่น่ากลัว บวกกับเรื่องต่างๆที่แมรี่ได้ฟังมา ก็เลยกลายเป็นไอเดียมาแต่งเรื่องสยองขวัญ และเรื่องที่แมรี่แต่งขึ้นมาก็น่ากลัวที่สุด และกลายเป็นต้นแบบที่มาของแฟรงเกนสไตน์นั่นเองค่ะ
นี่ค่ะทุกคนเป็นบ้านของนักเขียนแฟรงเกนสไตน์นะคะ
そう、この
ก็คือ
シェリー、シェリーコ
Cherry Cottage นะคะ ตอนนี้ก็
ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของนะคะ
โอ้ยข้างบนเนี่ยค่ะมีข้อมูลอยู่นะคะ
แฟรงเกนสไตน์ก็คือผีดิบตัวโตหน้าเหลี่ยมๆมีน็อตโผล่ออกมาจากหัว สร้างโดยตัวละครที่ชื่อว่าวิกเตอร์และเฮนรี่ โดยการเอาชิ้นส่วนต่างๆของมนุษย์มาประกบเย็บติดกัน และใช้กระแสไฟฟ้าปลุกคืนชีพขึ้นมา เลยกลายเป็นปีศาจแฟรงเกนสไตน์ที่น่าสงสาร อย่างที่รู้จักในปัจจุบันค่ะ จริงๆ หน้าบ้านจะมีแผ่นป้ายประทับแล้วก็เขียนว่านักกวีและนักเขียนเพอร์ซี่และภรรยาแมรี่เชลลีย์ผู้เขียนแฟรงเกนสไตน์เคยอาศัยอยู่ที่นี่ในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแป แปดร้อยสิบแปด แต่ว่าปารีสหาไม่เจอคิดว่าต้นไม้น่าจะบังค่ะทุกคน ซึ่งแมรี่เชลลีได้ย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไปอิตาลีเมื่อประมาณ สองร้อย ปีที่แล้วค่ะ และบ้านหลังนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนอนุรักษ์เกรด สอง ถ้าใครมีสักราวๆ หนึ่งล้านปอนด์หรือประมาณ สี่สิบ ล้านบาทก็สามารถมาซื้อได้นะคะ เพราะว่าบางทีบ้านหลังนี้ก็ปล่อยให้เช่า บางทีก็ประกาศขายค่ะทุกคน ดูสิคะถังขยะยังมีเขียนไว้เลยว่า Shelley House ค่ะทุกคน อุ๊ย มีรถจอดหน้าบ้านแสดงว่าข้างในบ้านต้องมีคนอยู่แน่ๆเลยอะทุกคน โอเคค่ะทุกคนวันนี้แพริสลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ